ลูกบอลที่มีลายเซ็นน้องๆนี่จ้ะ
คุณน้อยโทรศัพท์คุณน้อยอยู่ไหน
พามาดูเลยนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ 12 12 นี้นะจ๊ะ
ผ้าลูก
กดกดกด ได้แน่นอนนะคะอย่างที่เราบอกไปเมื่อเช้านี้เนาะ
น่ารักมากมากเลยค่ะ
สี
สวยมากค่ะ
เดี๋ยวน้องอ่ะ
กูเซ็นไปยังวะ กูจะเซ็นไปแหละ ต้องไปทางไหน
เปลี่ยนที่ไหน มองไม่เห็นว่ะ
ไหนดูว่ะ
ไอ้ เด็หยิบสีแดงเลย
เดี๋ยวไปเซ็นเสร็จก่อนไปเปลี่ยนชุดนะ
ไอ้เด็หยิบสีแดงไม่มองไม่เห็น ยืนไม่ฟังกลาง หยิบไปนี่ไม่หน่อย
นี่ค่ะ
เจ๊ครบนะ
เชื่อว่าหลายคนอยากได้อย่างแน่นอนเนาะ
บอกว่าอยากได้สักลูก
อ้าวรอเลย12 12 นี้นะคะ รอเลยรอเลยนะคะ เราต้องมีการ save นิดนึงนะคะ บางทีมันพูดอะไรได้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยพูดไปหมดแล้วนะคะ ใครที่รอเลยนะคะ ก็ขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะ12 นี้ 12 นี้เจอกันแน่นอนจากใครจะแบบว่าได้ไปครองพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าใครจะได้ไปครอง12 12 นี้รู้แน่
เต้อันนี้
ใครจะได้ไปนะคะ
นี่
อันนี้ค่ะ
นี่
พับ
ดูนี่หมุนดูดิมียัง
อ่ะแล้วหนูถ้าหนูเสร็จแล้วหนูเปลี่ยนชุดครับ
ไหวไหม
กินน้ำก่อน
อ่ะ
เต้ไหน
ได้หมดแล้ว การไปบริการ พอดี ก็เซ็นจะมั่วแล้วตอนเนี้ย
เซ็นมั่ว
ครบยังอ่ะ
นี่อาบน้ำยังครับ
พี่
เอาแล้ว
ต่อเช็คซิว่าอันไหนที่ยังไม่
ไม่ดูอะไรเลยแม่งบอก
ใจเย็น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 
ครบยัง
ยังครับยิงได้ของลูก
นั่นแหละพี่
ก็ดูภาพบรรยากาศกันไปก่อนนะคะ นี่ลายเซ็นน้องๆสวยทุกคนเลยอ่ะ
กระเป๋าสีอะไร
เขินเลยเรา
ก็สีอะไรอ่ะเนา
สีดำไง
สีดำอ่ะ
นี่เหรอที่มีรองเท้าอ่ะ
ใช่ครับ
หายไปไหนอะลูกอ๋อ ไปเรียนเสร็จแล้วก็ไปลูก
ได้แล้วพี่
ปากกาใครไม่ติดบอกพี่นะ
มั่วได้ปะ
เฮ้ยเสร็จได้ครบนะ
อย่าลืมนะคะ12 นี้นะเจอกันนะ เจอกันนะ1,000 นะคะ ถ้าเกิดลายเซ็นครบนะคะ ก็เท่ากับลูกนึงเนี่ยลายเซ็นจะต้องครบ5
บางยาผ่านนะบาง
อันนี้คือในส่วนที่น้องๆ
กินน้ำก่อนครับ
เรียบร้อย
ไปดูให้แถวไหนไม่ครบ นี่ขาใครอ่ะ หายแบนด้วย พีป่ะพีป่ะ ใช่พีป่ะ
อันนี้ไปยัง
อย่างนี้ นี่ค่ะบางเป็น
ถ้ากินยัง
อันเนี้ยครบ
อันไหนครบแยก
ครบใส่ถุงพี่
อันไหนครบแยกออกมาเลย
แยกให้พี่เลี้ยงไว้อ่ะ buddy แต่ละคน
คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปไล่อ่าน
คนละสี่
คนละสี่ลูก ดูให้ครบนะ ลูกละหนึ่งพัง
ไม่ดู ทุกอันเลย
ดูเลยนะ หาใครเอาเลย อันนี้ครบป่ะ
อันนี้ขาดใครครับ
อันนี้ขาดใครคนนึงเจษฎา
ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ เอาให้ครบนะ
บางครับบาง
เดี๋ยวให้พี่ๆคนสวยช่วยดู
บางครับ
บางเอาไปแล้วป่ะ
บางครบป่ะ
ครบป่ะเป็นยัง
ยังครับบางนุชเบอร์อะไรแถวสองแล้วมั้ง นี่มี17มี9มี6มี5
นี่บางคืนนี้
6 7 8 9อ่ะอ๋อนี่5ครบอันนี้ครบ
มี8ด้วยใช่ไหม8คือบางนุชดอก
ครบเลยแยก
เลยดีกว่า5 6 7 8 9
เบิ้ลได้ไหมลูกนึงอ่ะเบิ้ลได้ไหมเขาถาม
1 2 3 4 5
จะมีบ้าง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เจอกันนะคะวันที่ 12 เดือน 12 นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการปักตะกร้าเนาะ
7ครบครับ
อันนี้ได้3เอง
4บัง ของบังทั้งนั้น
ทำอะไรอยู่เนี่ย
บังรอลูกท้ายดิ
เจษฎาวราพรเหลือมีใครอีกคนสองคนวะเนี่ย
บัง
บาง
5 6 7 8 9อ่ะนี่ครบ
3ขาดบังกับขาดพีคอันนี้
พีคอยู่ไหนลูก
อันนี้เก็บได้เลยป่ะสี่ลูก
1 2 3 4
พี่นับพีค
เก็บน้องคนละสี่ลูก
ใช่ใช่แบบแยกแยกแยก
ไอพีคเซ็นแม่งสองลายเซ็นเลยพีค
ไหน
นั่นไงก็เมื่อกี้ที่พี่ถามไงเรามีลายเซ็นเบิ้ล
ไม่เป็นไร พีค พีคอันนี้ลูกไหนพีคอันนี้
ก็ถือว่าผู้ชมทางบ้านที่ได้ไปก็คุ้มเลยลูกหนึ่งมีลายเซ็นเบิ้ลนะคะ
ให้เบอร์9อ่ะ
1 2 3
อันนี้ขาดพีค
พีคเหรอ
1 2 3 4 5ครบครับ6ด้วยอันนี้
1 2 3 4ครบพีคใช่ปะ
นี่ อยากเป็นเจ้าของ 12 12 เจอกันจ้า
บังล้วน
ไม่รู้
1 2 3 4ขาดใครไว้นะอ๋อ1เวียนนี่ครบ
ครบแล้วมันอันนั้นเบิ้ล
อันเนี้ยไม่มีป่ะ
อันนี้ขาดใครอ่ะ
อันนี้ขาด
6 7 8 9
ขาดบัง
โอ้โหบัง เขียนไม่ถูกแล้วเอา ไปเจ้าเนาะ ได้จ้า เอามุมดีๆไหม
เอาอะไรเลย เฮ้ยเอาน้ำให้น้องกัน เปิด
ได้นะอันนี้ หนึ่ง
ครบแล้วใช่ไหม
หนึ่ง
ใครเบอร์ห้า
ใครเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
โอเค
บันดี้ผม
โอเค
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไม่เหมือนนะ
เรียบร้อยครับอุ้ยผมหลับตาด้วย
ไม่หลับตาเหรอเอาใหม่เอาใหม่
เนาะ
มุมเมื่อกี้เหมือนมืดเลยวันนี้
ใช่เหรอ
ได้ได้มา อันนี้ได้ โอเคหนึ่ง
แล้วไอ้พวกนี้ขาดจะบังอย่างเดียว
โอเคหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง โอเค
มีถุงดำอยู่มีถุงดำอยู่
ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ
มันก็ไม่ครบหมดอยู่แล้วแต่ละถุงมันจำนวนไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเก็บใส่ถุง
ยัง
เดี๋ยวนะอันนี้เราเบรกก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวใครกลับมาที่ใช่ไหม เดี๋ยวที่เดี๋ยวแต่ตอนน้อง
มีถุงดำมีถุงดำ
ไม่เป็นไรหรอกคือครบจบ
ใครจะเข้าไปเบรกอ่ะ
เก็บเลยป่ะ
เตรียมเลย
ได้นะเข้าลงที่ห้างเลยนะ
เสียให้น้องเปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าเร็ว
เต้เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
นี่นะคะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยและลูกบอลแต่ละลูกก็คือมีลายเซ็นนะคะน้องๆ ทุกลูก
อันนี้เขาเปลี่ยนพร้อมกันจะได้เสร็จหมดเลยป่ะ แล้วเปลี่ยน เปลี่ยนแบบโอ้หมดเลย
ทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวเลย
มา
หรือไงหรือให้น้องต้องแลก
รถไม่อยู่
ไว้ตรงนี้ก่อน
เออพี่ไปไหน
พี่รู้ไปเอาชุดที่บริษัท ไม่รู้
ได้มาพี่ถ่ายให้ น้องเต
เรื่องมันเปลี่ยนชุดหมดเลยเพื่อน
ใครรู้อ่ะพี่โบใช้ส่วนตัว
น้องเตพี่คนสวยขอถ่ายรูป
ได้ครับ
มุมนี้สวย โอเค หนึ่งสองสามดุกดุกดิกดุกดิกหนึ่งสองสามเอ้ยน่ารัก อ่ะดูก่อน
ได้ค่ะไอ้ตีบอกมาแพ้เสียงในหัว
ครับผมแป๊บนึงครับ
ได้ค่ะ
โอ้ยเซ็นเสื้อจริงอะนะพี่
จริง อันนี้ซื้อมาเพื่อแบบว่าให้น้อง
แท้จริง
ไหนครับ
อ๋อ
ๆตัวใหญ่ๆได้เลยลูก
ชอบสีอะไร
ชอบสีอะไร
สีไหนนะครับ
สีสุดา
ไอ้เพื่อนเขาเซ็นเล็กเราเซ็นใหญ่ๆพี่กลางหลัง เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ยพอไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใครอ่ะ บางนุชเหรอ
บังอยู่ไหนนะบังอยู่ไหน
บาง เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศเนาะน้องๆกำลังจะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเป็นชุดกีฬานั่นเองนะคะ เดี๋ยววันที่ 12 เดือน 12 เจอกันแน่นอนจ้ะ นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าน้องๆเติบโตมาอย่างดีแล้วนะคะ แต่ที่จะขาดไม่ได้คือตัวช่วยนะคะ นี่จ้ะสีนี้ช่วยในเรื่องของความจำและสมองนะคะ สีแดงก็คือทำให้เรามีภูมิต้านทานนะ ลูกๆใครที่บอกว่าเป็นหวัดง่ายนะคะ นี่เลยตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากเพิ่มใยอาหารนะคะ ก็แนะนำเลยเป็นตัวนี้นะคะ feel เหมือนแบบกินผักอ่ะ คนกินผักยากตัวนี้เลยค่ะนะสีฟ้าค่ะเป็นโยเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของลำไส้ขับถ่ายได้ง่ายเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเพิ่มใยอาหาร feel เหมือนกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวดีทุกตัวแน่นอนนะคะ อยากจะบอกว่าวันที่ 12 เนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะคะ แน่นอนแล้วก็ นี่ค่ะ ใครจะได้ไปครองก็คือ 12 12 เจอกัน เพราะว่าเราพูดเยอะไม่ได้นะคะ นี่จ้ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็
ระหว่างรอน้อง
รอน้องๆเปลี่ยนชุดนะคะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ วันนี้ทางน้องก็จะมีคุณแม่เนาะของน้องบางนุชมาให้กำลังใจแล้วก็แบบคอยดูแลอยู่ข้างๆนะคะ ก็คือทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลย พวกเราก็คอยดูแลแล้วก็ support นะคะ น้องซีก็ บอกแล้วถ้าเกิดไม่ไหวให้บอกได้เลยนะ ใช่ค่ะ ก็ฝากนะคะ support น้องๆด้วยนะคะนี่ค่ะใช้ให้ดูผลิตภัณฑ์
อย่าลืมนะคะ
ก็ถึงเวลาถ้าเบิ้ลมา ใครที่แบบว่าได้ไปอ่ะ
ลูกเนี้ย
ได้เบิ้ลเลยอ่ะ อันนี้ของเจ้าหยองนะคะอันนี้วราจรนะคะ นี่สุทธิพงษ์เนาะใครอีกใครอีกใครอีกนี่ น่ารักทั้ง5คนเลยค่ะ
แต่ลูกนี้พิเศษนิดนึง
ใช่พิเศษนิดนึงนะคะเบิ้ลมาเนาะ
เบิ้ลค่ะลายเซ็นเบิ้ลจ้า
แล้วคือ ลูกใหม่ทุกลูกนะคะทุกคนกลัวนะคะ นี่ค่ะ ทุกๆการสั่งนะคะ บอกเลยว่าน้องๆนะคะก็จะได้ 15% เนาะเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาของน้องๆนะคะแล้วก็อีก 5% ก็คือสนับสนุนชมรมนะคะกีฬาของน้องๆนั่นเอง
ใครที่อยากได้ลูกบอลมีลายเซ็นน้องๆทั้ง 5 คนนะคะ ก็ไปติดตาม Good for All นะทุกคน